สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ สสกเผยปรากฏการณ์เอลนีโญ ลานีญา กระทบผลผลิตข้าวนาปี ปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ภาคเหนือตอนล่างพื้นที่ลดลง สี่จุดสอง แสนไร่ ผลผลิตลดลง ห้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นางทัน พิชชา เถระ รัชชานนท์ รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่สอง พิษณุโลก สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเปิดเผยว่า ปรากฏการณ์เอลนีโญ ลานีญาส่งผลกระทบต่อภาวะการผลิตข้าวนาปี ปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ในภาคเหนือตอนล่าง ได้แก่พิษณุโลก สุโขทัย แพร่ อุตรดิตถ์ น่าน และตาก ทั้งฝนมาช้า ฝนทิ้งช่วง สภาพอากาศแล้ง ร้อนจัด เกษตรกรคาดว่าปริมาณน้ำอาจไม่เพียงพอตลอดการผลิต จึงลดเนื้อที่ปลูกลง โดยปรับเปลี่ยนไปปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แทน ในพื้นที่ราบ นาดอน การระบายน้ำไม่ท่วมขัง เป็นพืชใช้น้ำน้อยกว่าข้าว และราคาอยู่ในเกณฑ์ดี ส่งผลทำให้ภาพรวมเนื้อที่ปลูกลดลงร้อยละ หนึ่งจุดสามเก้า อยู่ที่ สี่ล้านสองแสนสี่หมื่นสี่ร้อยยี่สิบ ไร่ จากเดิมปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทับหกสิบหก อยู่ที่ สี่ล้านสามแสนห้าสิบห้า ไร่ ต่อมาในช่วงปลายเดือนกันยายนถึงตุลาคม เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก เข้าแปลงนาข้าวของเกษตรกร ทั้ง หก จังหวัด ส่งผลกระทบทำให้เนื้อที่เก็บเกี่ยวลดลงร้อยละ สองจุดหกสี่ อยู่ที่ สี่ล้านหกหมื่นแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ จากเดิมปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก อยู่ที่ สี่ล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ไร่ ผลผลิตต่อไร่ลดลงร้อยละ สองจุดสี่เจ็ด อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่ จากเดิมปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบแปด กิโลกรัมต่อไร่ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตในแต่ละช่วง ทำให้ต้นข้าวเจริญเติบโตไม่เต็มที่เมล็ดข้าวลีบแต่ช่วงใกล้เก็บเกี่ยวเกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่ มีน้ำท่วมขัง ทำให้ผลผลิตเน่าเสียหายทำให้ปริมาณผลผลิตลดลงร้อยละ ห้าจุดเก้าสาม อยู่ที่ สองล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ตัน จากเดิมปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก อยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัน โดยผลผลิตข้าวนาปี ปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด เริ่มออกสู่ตลาดแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกมากที่สุดในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลพยากรณ์ณเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพ ข้อมูลปริมาณผลิตสินค้าเกษตรด้านพืชครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำแนกรายจังหวัดมีดังต่อไปนี้นะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับเนื้อที่เพาะปลูกคาดว่ามีจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พันหกร้อย ไร่ ลดลงร้อยละ หนึ่งจุดสามเก้า จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทับ หกสิบหก อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ เนื่องจากฝนมาช้านะครับ ส่วนผลผลิตต่อไร่ณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจังหวัดพิษณุโลกอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ ลดลง สองจุดห้าหนึ่ง จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ ด้านปริมาณผลิตที่จะออกสู่ตลาดคาดว่าจังหวัดพิษณุโลก ผลผลิตเริ่มเริ่มออกสู่ตลาดช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปดแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ตันนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับเนื้อที่เพาะปลูกจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ไร่ ลดลง หนึ่งจุดศูนย์สอง จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยสอง ไร่ เนื่องจากฝนมาช้า ฝนตกน้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ส่วนผลผลิตต่อไร่ณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังหวัดสุโขทัยอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัมต่อไร่ ลดลงร้อยละ สองจุดเจ็ดเก้า จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ด้านปริมาณผลผลิตที่จะออกสู่ตลาด จังหวัดสุโขทัยนะครับ ผลผลิตเริ่มออกสู่ตลาดช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้าแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบห้า ตันนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มีเนื้อที่เพาะปลูกจำนวน หกแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบ ไร่ ลดลงร้อยละ หนึ่งจุดห้าหก ต่อปีนะครับ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสาม ไร่ เนื่องจากฝนมาช้านะครับ ส่วนผลผลิตต่อไร่ณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ ลดลงร้อยละ สองจุดสามสาม จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทับหกสิบหก อยู่ที่ หกร้อยหนึ่ง กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ด้านปริมาณผลผลิตที่จะออกสู่ตลาด จังหวัดอุตรดิตถ์เริ่มออกสู่ตลาดช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตันนะครับ จังหวัดตากนะครับ มือเนื้อที่เพาะปลูกจำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ไร่ ลดลง สองจุดศูนย์แปด จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทับหกสิบหก อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้า ไร่ ผลผลิตต่อไร่ณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังหวัดตากอยู่ที่ สี่ร้อยแปด กิโลกรัมต่อไร่ ลดลงร้อยละ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทับหกสิบหก อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ ด้านปริมาณผลผลิตที่จะออกสู่ตลาด จังหวัดตากผลผลิตออกสู่ตลาดช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสามร้อยหก ตัน จังหวัดน่าน เนื้อที่เพาะปลูกจำนวน สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ไร่ ลดลง หนึ่งจุดห้าห้า จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทับหกสิบหก อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ไร่ เนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเตรียมการเพาะปลูกเกิดภาวะฝนแล้ง น้อยฝนน้อยกว่าปีที่ผ่านมา ส่วนผลผลิตต่อไร่ณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังหวัดน่านอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่ ลดลง ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทับหกสิบหก อยู่ที่ ห้าร้อยสิบแปด กิโลกรัมต่อไร่ ด้านปริมาณผลผลิตที่จะออกสู่ตลาด จังหวัดน่านผลผลิตออกสู่ตลาดช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันแปดร้อยสิบแปด ตัน จังหวัดแพร่มีเนื้อที่เพาะปลูกจำนวน สองแสนแปดหมื่นหกพันสี่สิบ ไร่ ลดลงร้อยละ หนึ่งจุดสามแปด จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทับหกสิบหก ที่อยู่ สอง แสนเก้าหมื่นห้าสิบห้า ไร่ เนื่องจากฝนมาช้าภัยแล้ง ส่วนผลผลิตต่อไร่ณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังหวัดแพร่อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบหก กิโลกรัมต่อไร่ ลดลง สองจุดเจ็ดห้า จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทับหกสิบหก อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ ด้านปริมาณผลผลิตที่จะออกสู่ตลาด จังหวัดแพร่ ผลผลิตออกสู่ตลาดช่วงเดือนกันยายน ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นแปดร้อยห้าสิบสอง ตัน สถานการณ์ตลาดข้าวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาข้าวเปลือกเจ้า ณ ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา ณ วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาที่ แปดพันสองร้อย ถึง เก้าสองพัน บาทต่อตัน ตามกลไกตลาดทั้งในและต่างประเทศ ทั้งปริมาณสต็อกข้าวในประเทศที่ลดลง ดีมานด์เพิ่มทั้งในและต่างประเทศ สต็อกข้าวและกลุ่มธัญพืชโลกที่ยังมีน้อย และปัจจัยต่างๆ อาทิ สภาพภูมิอากาศแปรปรวน โรคระบาดในพืชต่างๆ คลื่นความร้อนในแหล่งผลิตข้าว อินเดีย ประเด็นด้านภูมิรัฐศาสตร์ รัสเซียและยูเครนทำให้หลายประเทศกำหนดมาตรการจำกัดการส่งออกข้าว เช่นเดียวกับราคาข้าวเหนียว อยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่นหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาที่ แปดพันสองร้อย ถึง เก้าพันสองร้อย บาทต่อตัน ข้าวหอมจังหวัดอยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา เนื่องจากผู้ประกอบการรายใหญ่ ผู้ที่ทำธุรกิจแบบครบวงจร ทั้งโรงสีและบริษัทส่งออกข้าว มีความต้องการบริโภคจากภาคครัวเรือน ธุรกิจร้านค้าอาหาร ธุรกิจท่องเที่ยว ที่จะปรับตัวดีขึ้น ภายหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ